สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนอเดินหน้าโครงการเพื่อยกระดับประสิทธิภาพการผลิตอ้อย ล่าสุดคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยเฟส สี่ สำหรับบริหารจัดการแหล่งน้ำและแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า อย่างยั่งยืน นายใบน้อยสุวรรณชาตรี เลขาธิการสอนอเปิดเผยว่าโครงการนี้มีกรอบวงเงินสนับสนุนปีละ สองพัน ล้านบาท ระยะเวลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รวม สาม ปีเป็นเงิน หกพัน ล้านบาท ซึ่งโครงการนี้มุ่งหวังให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้น เพื่อนำไปใช้ในการบริหารจัดการแหล่งน้ำ ปรับพื้นที่ และจัดซื้อเครื่องจักรกลการเกษตร ซึ่งเป็นการจูงใจให้ชาวไร่หันมาใช้เครื่องจักรในการปลูก และเก็บเกี่ยวอ้อยมากขึ้น ทดแทนการขาดแคลนแรงงาน และทำให้มาตรการแก้ไขปัญหาการเผาอ้อยที่เกิดจากการเผาในที่โล่งอย่างเป็นรูปธรรม